วันนี้มาปลูกต้นสะเดาครับที่ วัด ป่า วัดป่าสากลภูมิครับ นี่ต้นแรกครับที่จะปลูก ต้นแรก เป็นไม้สะเดาครับ ปลูกง่ายกินยอดได้
ต้น
กินดอก
ต้นก็ใช้งานดี
ต้นก็ใช้งานได้ เดี๋ยว
เนื้อไม้ละเอียดสวย
กลบ กลบก่อนครับ แล้วก็ตั้งไปในหลุมปุ๊บ
ทำเอาปลายลงนี่
<laughs> ไม่ได้เอาปลายลง <laughs> เอายอด
นี่ลุงดูใกล้กันนะต้นนั้นนะ
นี่ครับเอาดินใส่ข้างๆข้างๆแล้วก็กด
ต้นนั้นมันใหญ่ต้นมันใหญ่เนี่ย
กดด้านข้างให้แน่นครับ
เอะ
กดกด๊กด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 
ผมว่าผมหาแต่เมื่อวานก็หายังไม่เจอเลยไปไหนวะ งานนี้โดน
เรียบร้อยครับหนึ่งต้น เดี๋ยวไหนอีกต้นต้น
สะเดาเป็นง่าย แต่เสมอไฟไม่ลวกเท่านั้นแล้วก็ไม่ตายง่ายหรอกสะเดา
เราปลูกต้นที่สอง นี่ต้นที่สองครับ เป็นไม้สะเดาไม้อื่นมาด้วยด้วย นี่ครับ ปลูกสะเดาปลูกง่ายครับไม่ต้องเอายอด เอาทั้งปลายลงดิน
ผมมาปลูก ต้น ต้นบักนาว สองบ่อ ต้น ลำดวน
นี่ครับโอ้
ต้นสวรส
ปลูกได้สองต้นครับ ใช้ไม่งามวันนี้ เหนื่อยแล้ว พักก่อน